พิธีกรรมไสยเวทและมนต์ดำเป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ ซึ่งยังมีกลุ่มคนที่เชื่อสิ่งเหล่านี้อยู่ในท้องถิ่น โดยเฉพาะแถบดินแดนอีสานใต้ที่มีชายแดนติดกับเขมร ประกอบไปด้วยจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดบุรีรัมย์ จะขึ้นชื่อเรื่องนี้มาก เหล่าบรรดาครูผู้สืบทอดวิชาด้านไสยเวท ได้กล่าวไว้ว่า มนต์ขาวและมนต์ดำไม่ได้แยกออกจากกัน ว่าอันไหนเป็นมนต์ขาว อันไหนเป็นมนต์ดำ แต่คนมักคิดไปเอง ทั้งที่จริงแล้ว ไม่มีมนต์ขาวและมนต์ดำ มีแต่การทำของ พิธีกรรมไสยเวทและมนต์ดำ ที่เชื่อว่ามีอาถรรพ์แรง จะมีตั้งแต่ยาเสน่ห์ ฝังรูปฝังรอย ถอนของ และบาตรแตก ซึ่งเป็นวิชาอาคมที่สืบทอดต่อกันมายาวนาน ถึงแม้ปัจจุบัน เทคโนโลยีจะมีความก้าวหน้าและทันสมัย แต่ก็ยังมีคนที่เชื่อสิ่งเหล่านี้อยู่ คลิปนี้เราจะมาเปิดเผยขั้นตอนพิธีกรรมเหล่านี้กันครับ การลงเสน่ห์ ครูผู้ประกอบพิธีจะเริ่มจากการยกขันคู่ ในขันมีใบขนุนสี่ชุด ชุดละสี่ใบ ซึ่งแทนธาตุทั้งสี่คือ ดิน น้ำ ลม และไฟ กรวยหมากห้ากรวย หมากสี่ลูก เหรียญสี่บาท แบงค์ยี่สิบหนึ่งใบ และเหล้าขาวหนึ่งขวด เพื่อบอกกล่าวครูบาอาจารย์ก่อนทำพิธี ข้อห้ามสำคัญคือ ผู้ที่มาประกอบพิธี ห้ามใส่เสื้อสีดำ หากใส่มาต้องเปลี่ยนเสื้อตามความเชื่อ คนที่มาทำพิธี ต้องการที่จะแปลงรูปแปลงโฉม หากมีของสกปรกของไม่ดีอยู่ในตัวเรา ก็ต้องสวดถอนของออก โดยคนทำเสน่ห์ต้องนอนคลุมผ้า คาถาบทสวดที่ใช้นั้น จะคล้ายกับการมาติกาบังสกุลในงานศพ เมื่อสวดคาถาจบ ครูจะดึงผ้าคลุมที่ปิดผู้ทำพิธีกรรมออก เสมือนการแปลงรูปเป็นคนใหม่ จากนั้นจะทำการผูกสายสิญจน์ที่ข้อมือ แล้วคว่ำมือลง หมายถึงไล่สิ่งชั่วร้าย และหงายมือ หมายถึงเรียกขวัญเข้าตัว จากนั้นจะพรมน้ำมนต์ในโอ่ง เพื่อพลิกชะตาชีวิตเป็นคนใหม่ โดยน้ำมนต์นั้นจะผ่านการทำพิธีมาแล้ว โดยจะแช่ผานไถนาโบราณเอาไว้ ทำไมถึงต้องใช้ผานไถ เพราะมีความเชื่อว่าผานไถนาสามารถพลิกแผ่นดินได้ ก็เปลี่ยนชีวิตเราได้เช่นกัน ซึ่งในโอ่งน้ำมนต์จะมีผานไถสามสิบสองอัน หมายถึงอวัยวะทั้งสามสิบสองของมนุษย์ มาถึงขั้นตอนสำคัญในการลงเสน่ห์ ต้องกางร่มสีแดง ผูกผ้าแดง ใส่รองเท้าแดง เพราะสิ่งเหล่านี้ถือเป็นของสำคัญที่ใช้ในพิธีแต่งงาน ตามความเชื่อคนโบราณ และจะต้องนั่งบนกระด้งที่ใส่เงินเพื่อเรียกทรัพย์ ทามือด้วยขมิ้น หมายถึงจับอะไรจะได้เป็นเงินเป็นทอง และในระหว่างสวดคาถาจะลงทองคำเปลวที่สะดือ ก็คือต้นกำเนิดของร่างกาย และบริเวณใต้ลิ้นจะได้มีวาจาเหนือคนอื่น รวมถึงการกระหม่อมเสริมบารมี หลังพิธีจบ ครูจะเสี่ยงทายด้วยคางไก่ต้ม หากคางที่ได้สวย ลักษณะดี ก็หมายถึงพิธีนี้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะได้ผลจริงหรือไม่ ก็ลองไปพิสูจน์กันเองนะครับ นอกจากพิธีกรรมการทำเสน่ห์แล้ว ยังมีพิธีกรรมเสี่ยงทายด้วยมีด คนท้องถิ่นจะเรียกพิธีกรรมนี้ว่าโบ คือการทำนายทายทัก โดยครูจะปักมีดสามเล่ม ลงในถ้วยข้าวสาร เทียนหนึ่งเล่ม หมากหนึ่งคำ และเงินสองบาท ถ้ามีดทั้งสามเล่มตั้งอยู่ได้ หมายถึงสิ่งที่เราถาม หรือตั้งจิตอธิษฐานจะเป็นจริง เสกกรรไกรเงินกรรไกรทอง เป็นไสยศาสตร์แขนงหนึ่ง หมออาคมสามารถปล่อยอาวุธนี้ ไปทำลายคนที่เป็นเป้าหมายได้ ในเวลาประกอบพิธี หมออาคม เมื่อเตรียมเครื่องพิธีเสร็จแล้ว และเมื่อวางกรรไกรบนพานข้างหน้า หมออาคมจะนั่งภาวนาคาถา พร้อมกับใช้ไม้เล็กๆเคาะกรรไกร เคาะไปด้วยสวดไปด้วยอยู่อย่างนั้น จนกรรไกรย่อเป็นขนาดเล็ก และสามารถกระดิกตัวได้ และลอยไปหาคนเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ระหว่างที่กรรไกรลอยไป จะมีเสียงหึ่งหึ่งคล้ายเสียงแมลงภู่บิน เมื่อไปถึงที่หมาย กรรไกรก็จะกลายเป็นแมลงเล็กๆ บินเข้าไปทางปากของคนที่เป็นเป้าหมาย ทำอันตรายภายในท้อง ทำให้เกิดอาการจุกเสียด เจ็บปวดรวดร้าว หรือปวดท้องอย่างรุนแรง ถ้ารู้ว่าถูกของ ต้องรีบหาอาจารย์ผู้ทรงอาคมแก่กล้า มาแก้ไขโดยเร็วที่สุด อาจจะใช้มนต์คาถาอาคม หรือใช้ยาช่วยถึงจะรอดชีวิต หากช่วยไม่ทัน หรือไม่มีผู้มาช่วย จะทำให้คนป่วย โดยมีเลือดออกมาทางปาก และทางทวารหนักเสียชีวิตได้ หมออาคมจะปั้นหุ่นเป็นรูปคนที่เป็นเป้าหมายด้วยแป้งหรือด้วยไม้อ่อน เมื่อทำพิธีต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเสกอาวุธทั้งสามคือ เสี้ยนไม้ เข็มเย็บผ้า และเข็มหมุด โดยใช้เข็มหมุดปักบริเวณส่วนหัวของหุ่น ใช้เข็มเย็บผ้าปักบริเวณหน้าอก และเอาเสี้ยนมายัดใส่บริเวณท้อง ขณะประกอบพิธี คนเป้าหมายจะรู้สึกปวดที่บริเวณส่วนหน้าอกและท้อง ดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมาน ก่อนที่จะขาดใจตาย บางครั้ง หมออาคมไม่ได้ทำพิธีให้เจ็บปวดและตายทันที แต่จะทำลักษณะคล้ายยาสั่ง คือประกอบพิธีทุกอย่างเหมือนข้างต้น แต่กำหนดไว้ว่าให้คนเป้าหมายไม่เป็นอันตราย จนกว่าจะกินเนื้อหมู เมื่อประกอบพิธีกรรมเสร็จ เป้าหมายนั้นจะยังไม่รู้สึกอะไร จนได้ไปกินเนื้อหมูแล้วนั่นแหละ จึงจะเกิดอาการต่างๆในที่กล่าวแล้วข้างต้น สิ่งที่กล่าวมานั้น คิดว่าร้ายแรงแล้ว แต่ยังมีพิธีกรรมที่มีมนต์อาถรรพ์ร้ายแรงมากที่สุดก็คือ บาตรแตกซึ่งหากไปตกอยู่กับบ้านใครไปฝังอยู่ในบ้านในสวนไร่นาบ้านใครบ้านนั้นจะชิบหายวายวอดหมดทั้งครอบครัวการทำอาถรรพ์บาตรแตกจะทำเฉพาะกลางคืนเท่านั้นบาตรแตกที่ใช้ต้องแตกเองไม่ได้ทุบถูกทำลายและจะมีอาถรรพ์มากขึ้นถ้าเป็นบาตรที่เก็บได้จากวัดร้างพิธีกรรมทำบาตรแตกนั้นครูจะนั่งอยู่บนเสื่อที่มีบายสีคู่ในพานจากนั้นอัญเชิญครูด้วยเครื่องบายสีที่ประกอบไปด้วยจวมคือกระทงบูชาครูใบพลูลูกหมากกล้วยสุกเหล้าน้ำอัดลมและบุหรี่โดยกระทงสี่เหลี่ยมหลายๆอันที่อยู่ในพิธีจะมีรูปหน้าคนในกระทงซึ่งจะเป็นกระทงนพเคราะห์มีข้าวดิบข้าวสุกขนมและรูปคนที่เราต้องการให้มีเคราะห์กรรมส่วนบาตรแตกจะตั้งอยู่บนเชิงเทินสี่เสาที่ทำจากต้นกล้วยจากนั้นครูผู้ทำพิธีจะสวดคาถากลองแซะหรือคาถาเจ้ากรุงไฟไหม้เผารูปคนที่เราต้องการทำพิธีใส่ไปในบาตรแล้วสวดส่งของไปให้พร้อมกับขว้างชันโรงใส่กองไฟจนกว่ารูปจะไหม้หมดก็เป็นอันเสร็จพิธีในขณะเดียวกันก็มีพิธีกรรมถอนของเช่นกันโดยคนในท้องถิ่นเรียกว่าดอกระบักดอกระบินโดยจะทำการถอนของด้วยการกินน้ำมนต์ที่แช่รากไม้อย่างชะอมมะรุมและตดหมูตดหมาเชื่อว่าจะช่วยถอนคุณไสยที่อยู่ในตัวออกไปได้แต่ทุกพิธีกรรมไสยเวทและมนต์ดำย่อมมีข้อแลกเปลี่ยนเราทำเขามันก็เป็นกรรมเรายิ่งทำมันก็เป็นกรรมทำของใส่เขาฆ่าเขาผลสุดท้ายกรรมก็ไม่ได้ไปตกที่ใครแน่นอนว่าต้องอยู่กับผู้ที่ต้องการให้ทำและตัวครูเองรวมถึงคนรอบข้างอะไรก็ตายจากไปหมดเพราะฉะนั้นควรคิดดีๆสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีจริงเสมอไปกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม